พุ่มพันธุ์ม่วงครับอังคารที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดมุมแดงนั่นก็คือทางด้านของวุฒิชัย ส พัฒนาครับเจอกับน้ำเงินก็คือปราบปอเป็กโก้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับโอ้โหเผลอแป๊บเดียวครับ ปล่อยน้ำหนักพรวดขึ้นมานี่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ทีเดียวครับ จากมวยหนึ่งร้อยสามปอนด์หนึ่งร้อยสี่ปอนด์ครับคือบางบัวทองครับถอดมงคลให้กับปราบปอเป็กโก้ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีพันโทขวัญรัตนลังสีครับปล่อยตัวยกสามมาปราบครับต่อสิบเก้า กระดูกมวยประสบการณ์มวยอยู่ที่ทางด้านของวุฒิชัยครับ แต่ว่าปราบนี่โอ้โหสดขึ้นมาเหลือเกินแล้วก็ยาวใหญ่ด้วยครับ แข้งขวาครับแหมแข้งขวานี่แม่นมากครับ แล้วก็ขวางไว้ ดูครับทำอะไรไม่ได้ครับวุฒิชัย ง้างแข้งขวามาแล้วครับปราบ เจอแข้งซ้ายของวุฒิชัยครับ วุฒิชัยนี่อีสานนะครับปราบนี่เด็กใต้ครับเด็กใต้ใจเต็มครับอ้าวพลิกพลิกมาอยู่เหลี่ยมนอกขยมขยมแล้วตีเข่าขวา โยกเข้าไปครับปราบ แข้งขวาเสียบเข่าขวาโต้ครับวุฒิชัยครับ อ่าแล้วครับรัดใต้ปีครับ รัดใต้ปีแล้วปราบทำอะไรไม่ได้ โยกเข้าหาครับ แข้งขวาปลายปลายแข้งครับ เจอแข้งซ้ายของวุฒิชัยอ่าตั้งแขนแทงเข่าซ้ายล็อกคอครับ ล็อก ล็อก เจอเข่าขวาของปราบครับวุฒิชัยเด้งตีเข่าขวาครับ ไม่ยอมให้ขึ้นคอครับวุฒิชัยหนีบแขนไว้หนีบหมัดไว้ เสียบขวามาครับปราบ เสียบขวาอีกทีหนึ่งครับวุฒิชัยโต้ด้วยขวาครับ เลื้อยลัดมัดเอาตีเข่าซ้ายครับแม่ชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพลิก พยายามตั้งแขนไว้ ตั้งแขนไม่ได้หนีบหมัดไว้ดีกว่า ตีลำบากครับปราบครับเจอลูกเจ้าเล่ห์ของวุฒิชัย โยกเข้าไปครับปราบ ขยับจะแหมจะวางแข้งขวาแข้งซ้ายครับ ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ ปราบโยกเข้าหาครับแข้งขวามาเก็บอาวุธได้ครับวุฒิชัย แข้งซ้ายครับ ออกได้แม่นนะครับ จังหวะออกแข้งนี่ ไม่ใช่ว่าตัวเองสักจะออกอย่างเดียวนะครับต้องดูคู่ต่อสู้ด้วยอยู่ใน สภาพที่จะสามารถป้องกันได้หรือไม่ครับ โยกเข้าไปครับทางด้านของปราบอ้าวประสานแข้ง โยกเข้าไปครับ มาคิดกันช้าหน่อยครับ คิดกันช้าหน่อย แข้งขวาไปครับปราบครับ คืนด้วยขวา ก็ยังวางแข้งได้สวยนะครับปราบปอเปโก้ครับ โอ้โหเจอซ้ายของวุฒิชัย หมดยกครับ นี่แหละครับพอเขาเตะไปแล้วก็มีเกี่ยวครับให้ปราบนะโต้ไม่ได้ ถึงโต้ได้ก็โต้ลำบากครับ คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ย ลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้คู่ต่อสู้ที่พยายามจะสวนกลับด้วยอาวุธนี่ จากรุนแรงก็กลายเป็นเบามากขึ้นแหละครับ ก็เป็นโจทย์ยากทั้งคู่นะครับปล่อยตัวยกสี่มาครับปราบปอเปโก้ขยับต่อ ห้าสี่ ครับ ก็มากขึ้นมาอีกหนึ่งกิ๊ก จังหวะจะหักพวงมาลัยแทงเข่าซ้ายครับวุฒิชัย ยกบังครับแทงซ้ายปราบตีซ้ายโต้ หมุนหาเหลี่ยมครับตีเข่าขวาครับวุฒิชัยครับปราบหมุนหาเหลี่ยมบ้างครับแทงขวาอัดเข้าไปครับ มาจับ เสียบซ้ายราคาไว้เสียเปรียบช่วงนะครับพอเข้าในปุ๊บเห็นเลยครับดูขอบกางเกงก็รู้ครับ วุฒิชัยเนี่ยเสียเปรียบช่วง แต่ต้องอาศัยความเจ้าเล่ห์ครับ แข้งซ้ายเตะได้สวยแล้วก็พลิกมาเสียบซ้ายสวยครับแม่ เสียบขวามาอีกทีหนึ่งครับวุฒิชัย ปราบยัดขวาเจอขวาของวุฒิชัยครับกระทุ้งขวาเข้าไปครับจับแบบนี้มวยตัวเตี้ยกว่าได้เปรียบครับ โอ้โห ต่อยหัวใจครับแทงเข่าขวาไปครับวุฒิชัย ปราบดึงมาแต่ว่าดึงแล้วไม่ไม่ตีครับเจอเข่าขวาของวุฒิชัยครับ วุฒิชัยรัดตีครับ รัดเอวตีครับรัดเอวตีครับอย่างนี้มวยตัวเตี้ยกว่าก็ได้เปรียบ ลักษณะการจับครับ คือได้เปรียบไม่ได้เปรียบอยู่ที่ลักษณะการจัดครับสรีระของตัวเองสูงกว่าเท่ากันหรือเล็กกว่านี่อยู่ที่การจับครับจับยังไงก็ได้ให้ตัวเองได้เปรียบ ต้องคิดไปด้วยชกไปด้วยครับนักมวยครับ ชกแบบทื่อๆไม่มีลูกพลิกแพลงนี่ก็ชนะลำบาก ต่อยซ้ายลำตัวครับวุฒิชัยครับ แม่ปราบนี่ชักจะหยุดไปเลยครับวางแข้งซ้ายครับวุฒิชัยผลักออกแข้งขวาไม่ถึงอีก ยุ่งแล้วครับ กำปั้นซ้ายครับวุฒิชัย แล้วก็รัดแบบนี้ครับดูครับ รัดแบบนี้นี่ตั้งขาอย่างเดียวครับปราบครับ ตั้งขาอย่างเดียวโต้ลำบาก แม่ วุฒิชัย ออกมาคุมแล้วอ่ะแม่แข้งขวาก็กลายเป็นหลุดไปเจอแข้งซ้ายของเจ้าวุฒิชัยครับ ดูครับ อ่าแล้วก็มีลูกมีขึ้นบนด้วยนะครับไม่ได้ว่าจะรัดเอวอย่างเดียวครับ เนี่ยครับครับชกไปด้วยคิดไปด้วยครับ แล้วก็พยายามแก้ทางมวยบนเวทีด้วยตัวเองครับ แข้งขวามาก็โดนเก็บอาวุธได้ ออกลูกเจ้าเล่ห์เลยครับวุฒิชัยครับเนี่ยครับวางแข้งซ้ายครับซ้ายราคาไว้ปราบก็แทงโต้ลำบากแล้วครับ ขยับครับแล้วก็ลงล่างเลยครับเผาเวลาครับแบบนี้ ไม่ต้องตีแล้วครับแล้วทำลักษณะแบบนี้ไม่ต้องตีครับออกลูกเก๋าไปเลยครับ เอารูปเอาทรงครับแม่จะเขี่ยล่างซะอีกวางแข้งซ้ายครับโอ้โหกลายเป็นชกสบายๆไปเลยครับ ต่อมาทุกยกครับ แล้วก็แข้งซ้ายครับหมดยกที่สี่ครับ ยกเดียวรู้เรื่องเลยครับทางด้านของวุฒิชัย ส พัฒนาครับ สามสิบสี่สิบ ช่วงตัวเป็นเลยครับ ยกห้านี่ขาดไปแล้วครับไม่ต้องดูครับพี่น้องแฟนมวยที่เคารพทุกท่าน วุฒิชัย ส พัฒนาครับ เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนปราบปอเป็กโก้ไปด้วยคะแนน สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบเจ็ด สามเสียงครับไพรัตน์ดิถาพรวิสุทธิ์ยิ่งอุปการแล้วก็เกลิกไกลเกล่าเกลี้ยง อาศัยลูกเก๋าแล้วครับทางด้านของวุฒิชัย ส พัฒนาครับ